ผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่ามาดูกันที่คู่รักในวงการบันเทิงบ้านเราหนึ่งในนั้นนะถ้าพูดถึงคู่หวานต้องมีคู่ของเคน ภูภูมิแล้วก็เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลานะคะและแน่นอนว่าใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิดของสาวเอสเธอร์แล้วหนุ่มเคนเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเตรียมจัดเซอร์ไพรส์แต่เขาบอกว่าขออุบเอาไว้ก่อนไม่อยากจะบอกว่าจะทำอะไรให้เออส่วนใครที่มองว่านักแสดงหนุ่มเนี่ยติดแฟนจนแอบเทเพื่อนอยู่บ่อยๆหนุ่มเคนเขาขอปฏิเสธนะคะว่าเฮ้ยไม่เป็นความจริงหรอกอะไรแบบนี้
ไม่บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดีครับ ไม่บอกดีกว่าครับ ไม่รู้เลย ไม่มีงานอยู่แล้วครับวันนั้น <laughs> ในคิวงานไม่มีครับ เพราะว่าละครยังไม่เปิดครับ
จริงหลายคนเมาว่าแบบเราติดแฟนจนแบบลืมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนไปไหนก็ไม่ไปช่วงนี้
ไปแต่ไม่ว่างเฉยๆผมก็พยายามหาเวลาไปเจอเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยอย่างเพื่อนเก่าผมก็เพิ่งเจอมา
ว่าตัวเองติดแฟนจริงหรือเปล่า
ติดไหมล่ะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ก็เจอกันก็ดีครับ ก็เป็นก็ดีก็ดี
แต่ของของเพื่อนไว้พรุ่งนี้ได้
ของเพื่อนไว้มันอื่นได้ครับ
เออเขารู้จักลำดับความสำคั
ชัดเจนนะคะเพื่อนเอาไว้วันอื่นได้
ญ <laughs> อ่านอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังถูกถามถึงเรื่องหัวใจของเพื่อนในแก๊งอย่างเต๋อ ฉันทวิชช์ที่ก่อนหน้านี้หลายคนจับตามองว่าเฮ้ยกำลังซุ่มกิ๊กกักอยู่กับนางเอกสาวมิว นิษฐาหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้เขามีผลงานร่วมกันแฟนเดย์ใช่ไหม
แฟนเดย์ แฟนกันแค่วันเดียว
เออหลายๆคนก็เลยจับตามองเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างอยู่ในสถานะโสดแต่เรื่องนี้เนี่ยหนุ่มเคนก็บอกว่าไม่ขอยุ่งโบยว่าให้ไปถามทั้งสองทั้งสองฝ่ายจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแซวขำๆครับ เพราะว่าพี่เต๋อพี่เต๋อเขาไม่ยอมตอบพวกเราครับพวกเราก็เลยแบบไปเรียกเรียกไม่ได้เชียร์ครับ แค่แบบเหมือนแบบแกล้งๆแซวๆตามแบบตามกระแสมากกว่าอะไรเงี้ย
ถ้าจะบอกว่าตามกระแสเนี่ยจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบไปนานสักพักหนึ่งแล้วนะคะคือมันจะอินต่อจากกระแสมามันก็จะนานเกินไปหรือว่าจะมีการปลูกต้นรักแอบซุ่มอะไรกันอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามแต่ว่าสำหรับเต๋อ
ค่ะ เออ
ฉันทวิชช์เนี่ยหลายๆคนก็แอบเชียร์ว่าให้กลับไปคืนดีกับพีคภัทรศยาแต่เขาบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ตอนนี้ขอเป็นแค่พี่น้องกันงั้นมาลุ้นคู่ของมิว นิษฐาดีกว่านะคุณนะ
เอออันคู่นี้ก็น่าลุ้นเหมือนกัน เพราะถือว่าก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งน่ารักน่ารักนะคะดูเคมีเข้ากันอยู่ใช้ได้นะคู่นี้นะเออ
ใช่ อ่า ถูกต้องเลยแอบลุ้นอยู่เหมือนกัน